ตกแห้งกับแบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาหลายเด้ เดี๋ยวหน้าแล้งเพิ่นก็สระเนาะพี่น้อง ปลาหลายนู่นก็ป่ายางพี่น้อง ดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคน ดูข้าว ดูข้าว ดูข้าวจ้า ก็จะมีเถียงเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ไอ้น้ำในบ่อนี่ใช้ได้ตลอดนะคะ ทุกคน อีกหน่อยฝนหยุดตกเขาก็จะใสติ้งเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยน้ำ ดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคน ดูข้าว ดูข้าว ดูข้าวจ้า หน่อย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคน ดูข้าว ดูข้าว ดูข้าวจ้า ให้ดูเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตน สองสระน้ำ นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหม จะเดินเลยนะคะ จะเดินเลย น้ำก็บ่หลายเด้อพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม สวยงาม นี่คือหนองสระ <laughs> หนองสระน้ำพี่น้องนะ หน่อย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี สระน้ำ นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหม จะเดินเลยนะคะ จะเดินเลย น้ำก็บ่หลายเด้อพี่น้อง ฝน บรรยากาศนาข้าวอันแสนสวยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศนาข้าวนะคะ ทุกคน น้องสระน้ำ นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหม จะเดินเลยนะคะ จะเดินเลย น้ำก็บ่หลายเด้อพี่น้อง ฝนของพิมพรเองนะคะ ทุกคน เนี่ย ยืนยันตัวตนนะคะ คุณไอเนี่ยหน้าให้ดูเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตนงามมากเลยค่ะ สวยงาม สวยงาม นี่คือหนองสระ <laughs> หนองสระน้ำพี่น้องดีนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆตลอดวันตลอดปีนะคะ ขอบคุณค่ะ หนองสระน้ำ นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหม จะเดินเลยนะคะ จะเดินเลย น้ำก็บ่หลายเด้อพี่น้อง ดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคน ดูข้าว ดูข้าว ดูข้าวจ้า บรรยากาศนาข้าวอันแสนสวยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศนาข้าวนะคะ ทุกคน ก็จะเห็นหน้าเจ้าของเลยนะคะ ว่ายืนยันตัวตนนะคะเนาะยืนยันตัวตนในคลิป stream นะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาของพิมพรเองเด้อจ้ะ วนไปค่ะเพื่อนๆตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะเพื่อน ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยๆนะคะสวยๆของสนาม นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมจะเดินเลยนะคะ จะเดินนะ น้ำก็ว่าลายได้พี่น้อง ฝนของพิมพรเองนะคะ ทุกคน เนี่ย ยืนยันตัวตนนะคะ คุณไอเนี่ยหน้าให้ดูนะคะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนนะคะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนค่ะ สวัสดีนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆ ตลอด วันตลอดปีนะคะขอบคุณค่ะ นู่นคือป่าอ้อยข้างบนนู่นป่าอ้อยค่ะเพื่อน ป่าอ้อยป่าอ้อยสวยๆนะคะ สวยๆนะ ให้ดูนะคะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนนะคะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆ ตลอด วันตลอดปีนะคะขอบคุณค่ะยังไม่ล้างนะคะ หน้ายังไม่ล้างกลับมาสวน ฝนตกค่ะ ฝนตก ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนามาให้ดูนะคะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนนะคะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆ ตลอด วันตลอดปีนะคะขอบคุณค่ะให้ดูนะคะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนนะคะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนให้ดูนะคะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนนะคะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนต้องสนาม นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมจะเดินเลยนะคะจะเดินเลย น้ำก็ว่าลายได้พี่น้อง ฝน ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้ติดตามนะคะทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดียังไม่ล้างนะคะ หน้ายังไม่ล้างกลับมาสวน ฝนตกค่ะ ฝนตก ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนามายังไม่ล้างนะคะ หน้ายังไม่ล้างกลับมาสวน ฝนตกค่ะ ฝนตก ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนามาตกแห้งกับแบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาลายดิ เดี๋ยวหน้าแรงเพิ่นกระสะเนาะพี่น้อง ปลาลายนุ่งกับปลายางพี่น้องหน่อย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียังไม่ล้างนะคะ หน้ายังไม่ล้างกลับมาสวน ฝนตกค่ะ ฝนตก ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนามาสนาม นู่นป่ายางข้างบนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหมจะเดินเลยนะคะ จะเดินเลย น้ำก็ว่าหลายด้วยพี่น้อง ดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคน ดูข้าวดูข้าวดูข้าวจ้า สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆ ตลอด วันตลอดปีนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่ล้างนะคะ หน้ายังไม่ล้างกลับมาสวน ฝนตกค่ะ ฝนตก ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนามามากเลยค่ะ สวยงามสวยงาม นี่คือหนองสระ <laughs> หนองสระน้ำพี่น้องน้ำตกแห้งกับแบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาลายดิ เดี๋ยวหน้าแรงเพิ่นกระสะเนาะพี่น้อง ปลาลายนุ่งกับปลายางพี่น้อง ให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ ให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ ของพิมพรเองนะคะ ทุกคน เนี่ย ยืนยันตัวตนนะคะ คุณไอเนี่ยหน้าของพิมพรเองนะคะ ทุกคน เนี่ย ยืนยันตัวตนนะคะ คุณไอเนี่ยหน้าวนไปค่ะเพื่อนตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะเพื่อน ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยๆนะคะสวยๆให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตนดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคนดูข้าวดูข้าวดูข้าวจ้า ให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ บรรยากาศนาข้าวอันแสนสวยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศนาข้าวนะคะ ทุกคนงามมากเลยค่ะ สวยงามสวยงามนี่คือหนองสระ <laughs> หนองสระน้ำพี่น้องดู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  นู่นข้าวสวยๆ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ทุกคนดูข้าวดูข้าวดูข้าวจ้า ดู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  นู่นข้าวสวยๆดูข้าวนะคะดูข้าวนะคะทุกคนดูข้าวดูข้าวดูข้าวจ้า มันตกแห้งกับ แบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาลายดิ เดี๋ยวหนาแรงเพิ่นกระสะเนาะพี่น้อง ปลาลายนุ่งกับปลายางพี่น้องสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆ ตลอด วันตลอดปีนะคะขอบคุณค่ะให้ดูเนาะเนาะบรรยากาศทุ่งนามาให้ดู แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าเจ้าของก็ไม่ได้เนาะเนาะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนเนาะเนาะ ยืนยันตัวตนสักหน่อยนะคะยืนยันตัวตนสักวนไปค่ะเพื่อนตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะเพื่อน ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยๆนะคะสวยๆมันตกแห้งกับ แบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาลายดิ เดี๋ยวหนาแรงเพิ่นกระสะเนาะพี่น้อง ปลาลายนุ่งกับปลายางพี่น้องมันตกแห้งกับ แบบว่าน้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นปลาลายดิ เดี๋ยวหนาแรงเพิ่นกระสะเนาะพี่น้อง ปลาลายนุ่งกับปลายางพี่น้อง ก็จะมีเถียงเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ไอ้น้ำในบ่อนี่ใช้ได้ตลอดนะคะทุกคน อีกหน่อยฝน